สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาอยู่กับนุชที่เพชรยนต์นะคะ สาขาหนึ่งนะคะ วันนี้พามาดูรถนะคะ อยู่ที่โรงช่างของเราเลยนะคะ เป็นรถที่เพิ่งรับเข้ามานะคะ คันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Vios 1.5e นะคะ ปี 2016 นะคะ มาพร้อมราคาตั้งขายที่เพชรยนต์นะคะ อยู่ที่ 345,000 บาทนะคะ มาพร้อมเลขไมล์ที่วิ่งใช้งานไปเพียงแค่ 110,000 กิโลนะคะ ลูกค้าท่านไหนอยากได้ Toyota Vios 1.5e คันนี้นะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ คันนี้เป็นรถที่เพิ่งรับเข้ามานะคะ สดๆร้อนๆเลยนะคะ จอดอยู่ที่โรงช่างของเพชรยนต์เรานะคะ วันนี้ก็ คันนี้นะคะได้รับผ่านการนะคะ ชงเสร็จแล้วนะคะ รอ QC นะนุชก็พามาดูให้เป็นคนพามาดูก่อนใครเลยนะคะคันนี้ก่อนขายนะคะ เราจะมีการนะคะ เตรียมรถ QC ก่อนนะคะ วันนี้ก็พามาดูเลยนะคะ ว่าการเตรียมรถของเราเสร็จนะคะ คันนี้จะมีความน่าใช้งานหรือว่าความสวยแบบไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะนุชขอฝากโปรโมชั่นนะคะ จากทางเพชรยนต์ของเราเลยนะคะ ตอนนี้ทางเพชรยนต์ของเรามีโปรโมชั่นนะคะ มีแคมเปญดีๆนะคะ จากทางธนาคารธนาชาตินะคะลูกค้าเครดิตดีนะคะ มาพร้อมรถโดนใจนะคะ ได้ดอกเบี้ยพิเศษไปเลยนะคะ 2.59 นะคะ คันนี้นะคะก็สามารถจัดได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากได้ดอกเบี้ยพิเศษ 2.59 คันนี้สามารถจัดยอดได้เต็มเลย ออกรถฟรีดาวน์แถมได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ 2.59 นะคะ ลูกค้าท่านไหนอยากได้นะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็ขับฟรี 90 วันนะคะ ทางธนาชาติก็ยังมีอยู่นะคะ ลูกค้าใครที่อยากขับฟรี 90 วันนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนเรื่องของตัวรายละเอียดรอบคันนะคะ กับเจ้านะคะ Vios คันนี้กันเลยนะคะ คันนี้เป็นโฉมปี 2016 นะคะ ด้านหน้าตัวรถนะคะ จะมีกระจังหน้านะคะ เป็นสีโครเมียมขีดแบบนี้นะคะ ให้มาพร้อมไฟ LED นะคะ ตัวนี้สำหรับคันนี้นะคะ จะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ด้านหน้าตัวรถเดิมๆนะคะ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ นี่เลยรายละเอียดรอบคัน มาในส่วนเรื่องของตัวแม็กนะคะ คันนี้จะได้เป็นแม็กเดิมจาก Toyota เลยนะคะ เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงาน พร้อมยางปี 2020 ทั้ง 4 เส้นด้วยนะคะ ถัดมาด้านกระจกมองข้างนะคะ คันนี้จะได้เป็นกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะ ด้านข้างตัวรถไม่มีรอยขีดขูดเลยนะคะ เป็นสภาพนะคะ คันนี้พร้อมขายนะคะ นี่หลังจากที่เรานะคะ ได้รับการชงเสร็จนะคะ QC เสร็จนะคะ เราก็จะมารีวิวให้เห็นกันเลยนะคะว่าสภาพรถของเราเสร็จใหม่ๆนะคะ จะน่าใช้งานไหมและนี่ก็จะเป็นตัวรถ Vios นะคะ 1.5e สวยๆ ด้านหลังตัวรถนะคะ เป็นไฟ LED มาพร้อมไฟทับทิมด้านล่างนะคะโลโก้ต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะคะคันนี้ สวยๆเดิมๆใครอยากได้คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าผ่อนไม่แพงเลยนะคะ เดือนละ 7,000 บาท เงินเดือน 15,000 ออกคนเดียวได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ แต่ว่าติดเครดิตนะลองมาปรึกษากันก่อนได้เลยนะคะ ทางเรานะคะ มีไฟแนนซ์รองรับนะคะ แต่ว่าต้องอยู่ในเงื่อนไขของธนาคาร ก็ลองมาปรึกษากันก่อนถ้าอยากได้รถใช้นะคะ ติดต่อมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ คันนี้ยังว่างอยู่นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากได้รถไปใช้งานนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 7,000 แนะนำเป็นคันนี้ได้เลยนะคะ Toyota Vios 1.5e นะ ปี 2016 ราคา 345,000 บาทนะ รถสวยๆเดิมๆนะคะ ลูกค้าไม่มีชนหนักจมน้ำแน่นอน ไมล์ที่วิ่งใช้งานเพียงแค่ 110,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนออปชันภายในตัวรถกันเลยนะคะ ว่าคันนี้มีออปชันอะไรให้เล่นบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ มาในส่วนออปชันภายในตัวรถคันนี้เลยนะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีน้ำตาลครีมนะคะสวยๆมาได้เป็นเบาะหนังสีครีมสวยๆแบบนี้ด้านในตัวรถสะอาดมากๆนะคะ น่าใช้งานกันมากๆเลยนะคะ มาในส่วนเรื่องของโครงสร้างนะคะ เป็นน็อตเดิมนะคะ เดิมๆทั้งคันเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ ไม่มีชนแน่นอนนะคะ มาในส่วนเรื่องของด้านนี้บ้างนะคะ ก็ให้เห็นเลยว่าเป็นโครงสร้างเดิมๆเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในคอนโซลด้านหน้ากันเลยนะคะ กับตัวรถคันนี้ นี่เลยนะคะ จากที่ลูกค้าเห็นเลยนะคะ เป็นไมล์นะคะ 119,000 กิโลนะคะ เป็นไมล์เดิมไมล์แท้จากโรงงานจากเจ้าของเดิมเลยนะคะ มาพร้อมพวงมาลัยนะคะ เรียบง่ายมีปุ่มกดอะไรให้เลยนะคะสำหรับตัวลูกเล่นเครื่องเสียงคันนี้นะคะ ก็มาเป็นแบบปุ่มกดนะคะแบบนี้ใช้งานได้ทั้งหมดแอร์เย็นๆนะคะ ถัดลงมาเป็นที่ควบคุมแอร์นะคะ ก็เป็นแบบหมุนใช้งานได้เช่นเดียวกันนะคะ ทุกอย่างในรถคันนี้นะคะ เป็นเดิมๆหมดเลยนะคะ ใช้งานได้ทั้งหมดเช่นเดียวกันนะคะ รถสวยรถแท้ต้องเพชรยนต์เท่านั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนเรื่องของด้านหลังตัวรถกันบ้างนะคะ ว่าความด้านหลังจะกว้างไหมนะสำหรับคันนี้ คันนี้นะคะ ลูกค้าผ่อนเดือนละ 7,000 เองนะคะ น้อยมากเลยนะที่จะมีรถนะคะ ประมาณนี้เข้ามานะคะ คันนี้ก็สวยๆเดิมๆนะคะ ด้านหลังตัวรถนะคะ ก็สามารถนั่งได้3-4ท่านเลย ไม่แออัดแน่นอนนะคะ ลูกค้าคันนี้นี่เลย สวยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนเรื่องของที่เก็บสัมภาระกันบ้างนะคะคันนี้ สำหรับด้านเก็บสัมภาระคันนี้นะคะ ก็ถือว่ากว้างมากๆ เช่นเดียวกันนะคะ นี่สามารถเก็บกระเป๋าได้ 4-5 ใบเลยสวยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนเรื่องของตัวยางอะไหล่กันบ้างนะคะคันนี้มียางอะไหล่นะคะ แม่แรงนะคะ ครบให้หมดเลยนะคะคันนี้มาพร้อมยางอะไหล่แม่แรงให้ครบทั้งหมดนะคะ พร้อมใช้งานนั่นเองนะคะ ลูกค้าคันนี้สวยๆเลยนะคะจอดอยู่ที่โรงช่างของเรานะคะ รอ QC ออกขายนั่นเองนะคะใครเป็นท่านแรกนะใครจะได้คันนี้ไปนะคะ ติดต่อสอบถามรถมาได้เลย ตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนเรื่องของโปรโมชั่นเพิ่มเติมกันอีกนิดนึงนะคะ ลูกค้าอย่างที่แจ้งเลยมีโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 แต่อยาก ตอนนี้นะคะ มีแคมเปญดีๆ จากธนาคารธนาชาตินะคะ ลูกค้านั่นก็คือว่าแคมเปญรถโดนใจนั่นเองนะคะ มาพร้อมดอกเบี้ย 2.59 นั่นเองนะคะ รถสวยๆรถเดิมๆเลยนะคะคันนี้สนใจติดต่อสอบถามได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุชก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ให้ช่องด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดชมนะคะ ในการรับชมรถเข้าใหม่ของเต็นท์นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบคลิปนะคะกับรถคันนี้แล้วก็บรรยากาศของโรงช่างของเราเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ